อย่าดื่มน้ำเมื่อหิวทำไมเพิ่งถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเรารู้สึกหิวน้ำหิวน้ำกระหายน้ำเนี่ยแสดงว่าร่างกายเราขาดน้ำแล้วค่ะ วันนี้พี่พึ่งนะคะจะมาบอกแปดช่วงเวลาที่สำคัญมากๆที่เราควรที่จะดื่มน้ำค่ะ ช่วงเวลาแรกเลยนะคะ เอาเป็นว่าตื่นนอนเลยค่ะตื่นนอนตื่นนอนขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ต้องแปรงฟันไม่ต้องล้างหน้าใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดินมาที่เครื่องกรองน้ำนะคะ หรือว่าเดินมาที่ตู้น้ำของคุณค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำลงไปเลยค่ะ เป็นน้ำสะอาดน้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ ดื่มเข้าไปเลย หลายคนบอกเฮ้ยยังไม่ได้แปรงฟันยังไม่ได้บ้วนปากไม่ต้องเลยนะคะ เพราะว่าแบคทีเรียนะคะที่อยู่ในช่องปากเรานอนอยู่กับเรามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ คือมันเป็นแบคทีเรียดีค่ะ พอเราดื่มเข้าไปนะคะเขาก็จะลงไปที่กระเพาะช่วยย่อยได้ดีมากๆเลย และปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็คือหนึ่งแก้วหรือสองร้อยถึงสามร้อยซีซีค่ะ ก็ประมาณแก้วนี้แหละค่ะ ดื่มไปเลยนะคะ และช่วงที่สองค่ะ ก็เป็นช่วงที่เรากำลังจะออกกำลังกายนะคะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ก็ไปดื่มน้ำอีกแก้วหนึ่งค่ะ เพราะการดื่มน้ำก่อนออกกำลังกายเนี่ยนะคะ จะช่วยให้คอของเราเนี่ยไม่แห้ง แล้วถ้าใครที่ต้องออกกำลังกายแบบยาวๆ อย่างเช่น วิ่งมาราธอนนะคะ ปั่นจักรยานอะไรแบบนี้ ก็ให้เราจิบทีละเล็กละน้อยนะคะ จิบน้ำบ่อยๆค่ะ แต่ไม่ต้องดื่มไปเยอะนะ เดี๋ยวมันจะจุกนะคะ ก็ค่อยๆจิบไปค่ะ หลายคนก็เข้าใจว่าการดื่มน้ำเกลือแร่เนี่ย เฮ้ยดีนะ เพราะว่าเราเสียเหงื่ออะไรเงี้ย ดื่มเกลือแร่ดีกว่า พี่เพิ่งจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าในเกลือแร่เนี่ยมันมีน้ำตาลด้วยนะคะ อย่าลืมนะมันมีน้ำตาลด้วย เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยแค่น้ำตาลที่ร่างกายต้องการนะคะ เพียงแค่หกช้อนชาเท่านั้นเอง แต่ในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะคะเขาใส่น้ำตาลไปมากถึงหกหรือสิบช้อนชาเลยค่ะ แสดงว่าเราดื่มเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าเกลือแร่เข้าไปปุ๊บเนี่ยแทบไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วถูกไหมคะ มันมากเกินไปนะ เพราะฉะนั้นน้ำเปล่าดีที่สุดค่ะ ช่วงเวลาที่สามค่ะทุกคนก็คือช่วงเวลาก่อนที่เราจะรับประทานอาหารค่ะ ก่อนมื้ออาหารเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยอะสมมติว่าคนที่ทานอาหารสามเวลาเนาะก็จะดื่มก่อนที่เราจะไปทานอาหาร สามสิบ นาทีก็ดื่มไปหนึ่งแก้วเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นการกระตุ้นให้สมองเราเนี่ยรับรู้ว่าพอเราดื่มน้ำเข้าไปอ่ะเดี๋ยวจะมีอาหารตามเข้าไปนะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องกินอาหารเยอะด้วยนะคะ ลดความอ้วนไปในตัวด้วย ช่วงเวลาที่สี่ค่ะ ก็คือช่วงก่อนที่เราจะไปอาบน้ำนั่นเองนะคะ ก่อนอาบน้ำดื่มน้ำไปก่อนหนึ่งแก้วมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าสดชื่นนะคะ บางคนเนี่ยก็อาบน้ำอุณหภูมิห้องอาบน้ำเย็น หรือคนที่ชอบอาบน้ำอุ่น เพราะรู้อะไรไหมคะ คนที่มีความดันต่ำนะ ความดันต่ำแล้วไปอาบน้ำอุ่นเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยหน้ามืดได้นะ อาจจะทำให้สลบได้เลย ช่วงที่ห้านะคะ ที่ควรจะดื่มน้ำก็คือช่วงก่อนนอนนั่นเองค่ะ ใครที่ต้องทานยาก่อนนอนนะคะ ก็ดื่มน้ำเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทานยาเนี่ย พี่เพิ่งแนะนำว่าสำหรับคนที่ ชอบลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางดึกเนี่ย ถ้ามากกว่าสองครั้งนะคุณไม่ต้องดื่ม แต่ถ้าเกิดว่าคุณดื่มน้ำก่อนนอนสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็นอนเนี่ย แล้วคุณอาจจะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำสักแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย อันนี้สมควรที่จะต้องดื่มน้ำก่อนนอนนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยก็ได้รับน้ำที่เพียงพอนะ เพราะว่าเรานอนยาวนานนะหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็คือขาดน้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นดื่มน้ำก่อนนอนด้วยค่ะ และโดยเฉพาะคนที่ชอบลดน้ำหนักนะคะ คนที่ลดน้ำหนักเนี่ย ถ้านอนดึกนะคะ การลดน้ำหนักของคุณจะไม่ได้ผลเลยนะ การนอนที่เพียงพอสำคัญมากๆค่ะ และการนอนที่ดีนะคะ อันนี้แถมให้นะคะ ก็คือควรจะนอนก่อนสี่ทุ่มนะคะอ่ะเอามากสุดก็ห้าทุ่มนะ เพราะว่าในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ย growth hormone นะคะ มันจะหลั่งออกมาอย่างเต็มที่เลย แล้ว growth hormone เนี่ยมันเป็นตัวสำคัญนะที่จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรานะคะทำให้เราเนี่ยหลับลึกหลับสบายมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้านอนให้ไวนะคะ การที่เรานอนดึกมากๆนะคะตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยนะคะแล้วไปตื่นแบบเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายของเราจะไม่สดชื่น แล้วก็คนที่ ต้องการลดน้ำหนักก็จะลดน้ำหนักไม่ได้ผล แล้วก็คุณก็อาจจะอ้วนสะสมได้อีกด้วยนะคะ อันตรายนะนอนดึกอะมาถึงช่วงเวลาที่หกนะคะที่ควรดื่มน้ำก็คือเวลาที่คุณรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บคอรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ค่ะ อันนี้ก็ควรที่จะดื่มน้ำมากกว่าปกตินะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพี่พึ่งแนะนำให้ดื่ม สองถึงสาม ลิตรนะคะ ต่อวันนะทยอยดื่มไปเรื่อยๆตามช่วงเวลาที่พี่พึ่งบอกนะคะ ไม่ใช่ว่าดื่มทีละลิตรทีละสองลิตรทีเดียวเลยอย่างนี้ไม่แนะนำนะคะทุกคนช่วงเวลาที่เจ็ดนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกวีครู้สึกแบบอ่อนเพลียนะคะ รู้สึกอิดโรยตรงนี้ค่ะ ต้องดื่มน้ำแล้วค่ะ รู้สึกแบบว่าร่างกายไม่สดชื่นเลยอ่ะนะคะ ร่างกายมันฟ้องแล้วแหละว่าคุณต้องดื่มน้ำนะคะอันนี้สำคัญเนาะแล้วก็ช่วงเวลาที่แปดค่ะ ก็คือเวลาที่เรานะคะ ไปอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะแยะมากมายอ่ะอยู่ในที่ชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โรงพยาบาลนะคะ คนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไปเดินในในห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยค่ะมันมีคนเยอะๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เชื้อโรคเนี่ยมันจะเยอะมากดังนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะแบบดื่มน้ำเข้าไปด้วยนะคะ ต้องเป็นน้ำที่สะอาดนะหนึ่งแก้วหรือว่าสองแก้วนะคะพี่เพิ่งแนะนำอย่างนี้นะคะว่าทุกคนคะเรานะคะดื่มน้ำนี่ค่ะน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดนะคะ และถ้าเกิดว่าเราอยากให้มั่นใจนะคะ เราติดเครื่องกรองน้ำไว้ที่บ้านเลยค่ะอันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำของ Coway นะคะ สะอาดนะคะมีมาตรฐานระดับสากลค่ะ เป็นเครื่องที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ และเครื่องนี้นี่นะคะ มีระบบการกรองนะพี่เพิ่งใช้รุ่น ดี โอ Plus นะคะ มีระบบการกรองแบบ อาร์ โอ นะคะ Reverse Osmosis ค่ะ มีความละเอียดมากถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนค่ะ นั่นก็คือละเอียดสุดๆเลยนะคะ สามารถกรองเชื้อแบคทีเรียนะคะ เชื้อจุลินพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ที่มันปนเปื้อนอยู่ในน้ำค่ะ ตรงนี้นะคะ กรองได้แบบสะอาดหมดจดเลยนะคะ ในเรื่องของรสชาติเรื่องของกลิ่นนี่นะคะ สะอาดปลอดภัยมั่นใจสุดๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้เครื่องนี้เอาไว้ที่บ้านนะคะ ก็ทักหาพี่พึ่งได้นะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะ